สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เพื่อนบ้านเจอคุณหนูดิ๊กกี้อยู่ห้องหรู 30 ล้าน ล่าสุดเจอแมวหนวดอีกตัว แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆ หลังจากภาพไวรัลคุณหนูดิ๊กกี้สุนัขไทยสีขาวที่อาศัยอยู่บนคอนโดหรู 30 ล้าน ที่กำลังเป็นที่ฮือฮาอยู่ในตอนนี้ ล่าสุดเจอเพื่อนบ้านอีกหนึ่งตัวเป็นแมวหนวดไทยแท้ จากที่ก่อนหน้านี้เมื่อสาวถ่ายรีวิวคอนโดหรู 30 ล้าน ได้เจอกับคุณหนูดิ๊กกี้แล้ว เธอยังไปจ๊ะเอ๋กับพี่แมวหนวดที่อาศัยอยู่บนคอนโดหรูแห่งนี้เช่นเดียวกัน ที่เธอได้เผยภาพถ่ายแมวไทยสีขาวดำที่นั่งมองจากหน้าต่างของห้องห้องหนึ่งในคอนโดแห่งนี้ด้วย โดยชาวเน็ตก็ได้เข้ามาให้ข้อมูลว่าน้องแมวมีชื่อว่าชาลี เป็นแมวจรจากวัดที่เชียงใหม่ เจ้าของได้เก็บกลับมาเลี้ยง นอกจากนี้ได้มีชาวเน็ตคนอื่นๆ เข้ามาแซวกันยกใหญ่ เชื่อแล้วว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ